ก็สวัสดี FC ลุงหนวดทุกคนครับ EP นี้ก็น้องๆก็ชวนลุงเล่นโหมด 44 นะครับ 44 rank วันนี้เรามากับสตรีมเมอร์ดังคนหนึ่งครับ PWC อายุน้อยแต่ฝีมือนี่โคตรดีครับคนนี้ ลุงติดตามน้องเขามานานแล้วเก่งครับคนนี้เก่งมากเลย เราสุ่มทีมนะครับ สุ่มทีมไปคนหนึ่งก็คือไปเจอเด็กปากเกรียนครับ ปากแซบมากเลย ฝีมือไม่เท่าไหร่ครับอยู่ rank แดงนะครับ ฝีมือไม่เท่าไหร่แต่ว่าเวลา down เนี่ยคือปากน้องเขาจะมาก่อนเลย ฝีปากนี่ยกให้ top 10ของโลกเลย แต่ฝีมือนี่ low ครับ damage ไม่มี kill ไม่มี damage ไม่น่าจะถึงพันนะครับ จากในเกม เดี๋ยวไปดูในเกมครับว่า ทีมที่เราสุ่มมาเนี่ย AA เนี่ย จะปากแซบหรือฝีมือดีหรือเปล่า แต่ส่วนตัวแล้วลุงคิดว่ามีแค่ฝีปากครับ ฝีมือไม่มีครับ
ลุงซื้อ
เดี๋ยวไปชมในเกมนะครับ
อะไรดีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่โดน ช่วยด้วยยิงไม่โดน
First blood.
ก็เกมนี้ลุงอาจจะเล่นแบบเกมเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจบเกมนี้ลุงก็ไปทานข้าวแล้ว อาจจะเล่นแบบชิวๆ 44 นี่ส่วนใหญ่ลุงไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ แต่ก็เล่นได้ ก็อารมณ์ในการเล่นก็ประมาณเล่นชิวๆครับ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรครับ
Double kill. Double kill.
The glory is mine, but I still honor the fallen.
ลุยกันต่อเกมที่2ครับ เกมนี้เดี๋ยวจะได้ยินเสียงน้อง AA นะครับ น้องที่เราสุ่มมา น้องเขาน่าจะเครียด หรือว่ากดดัน หรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจหรือกินยาไม่เขย่าขวดนะครับ สถานการณ์ที่ว่าเพื่อนเขาไม่สามารถชุบได้น้องเขาน่าจะหัวร้อนครับ ยังอยู่ที่โลอยู่นะครับน้อง AA ตัวตึงตัวปากแซบของเรา
First blood. Double kill.
ควยเหี้ยลูกซอง กูไอ้เหี้ย
Triple kill.
ควายเหี้ยแม่
ก็คลิปนี้ลุงไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็คือลงแบบยาวๆไปเลย ลงให้ดูกันเลยว่า เด็กปากแซบคนนี้เป็นยังไงบ้าง
First blood. Double kill. Triple kill.
The glory is mine, but I still honor the fallen.
First blood. Double kill.
สไนโคตรโง่ ดูดิเหี้ยเล่นโคตรควายอ่ะ
Double kill. Triple kill.
เดี๋ยวนี้เพื่อนไม่ช่วยก็ตายควาย
อะไรก่อน ว่าเพื่ออะไรวะ
อะไร ก็
The glory is mine,
เป็นควยอะไรอ่ะ
honor the fallen.
มีควายอะไรอ่ะ
ตัวเองแล้ว ปัญญาอ่อนว่าด่าคนตั้งแต่
เป็นควายอะไรอ่ะไอ้สัส
สูงคิวโง่ๆว่ะสูงคิวกังๆอ่ะ
เออ เล่นก็โง่ว่ะ
ตายก็โง่ว่ะด่าคน
ตายก็โง่ว่ะ
มึงด้วยนะโง่ มึงก็โง่มึงเหรอ
มาก
กูไม่เคยมึงไม่เหรอกูตบมึงเหรอ กูตบหัวก็ทิ่มแม่งเลย แบล็คออม คุณเล่นมึงเหรอ
หงา
First blood. Double kill.
ควายเลยเหี้ยเปิดไอ้สัส ควายอะไรอ่ะเปิดไมค์ควายเด็กเปรต
ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ เกมนี้ลุงอาจจะไม่ตั้งใจเล่นนะครับ เพราะว่า มันชิวๆอยู่แล้ว
ควายอะไรอ่ะเด็กเปรต
ถ้าเล่นจริงเดี๋ยวมันก็กดดันตัวเองไป แต่ก็ฝากถึงน้องเอนะครับ
Good. The Yagami's name will live onward.
การที่เราจะ เล่นทีมหรือเล่นอะไรพวกนี้หรืออยู่ในสังคมหมู่มากเนี่ย การที่เราพูดจาแบบนี้คือมันไม่เหมาะสม ถ้าเล่นเก่งแล้วปากแซบก็ยังดีครับ อันนี้คือเล่นกากครับ เล่นกากเล่นไก่ก็ยังปากแซบอีก โอเคครับ เดี๋ยวลุงขออนุญาตทานข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวเล่นด้วยกันใหม่ เดี๋ยวยุบทีมเลยก็ได้ ลุงทานข้าวก่อน อีกสัก 15 นาทีครับ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ